มาถึงคู่มวยคู่ที่ 7 ของวันนี้ครับ จะชกกันในพิกัด 70 กิโลกรัมครับ โดยนักชกคนแรกครับมาจากประเทศฟินแลนด์ครับชั่งน้ำหนักได้ 70 กิโลกรัมพอดีครับ ชกมาแล้ว 80 ไฟท์ชนะ 60 ครั้ง ขอเสียงต้อนรับ ฉลามขาวพันอึดแอนเทโรไฮเนเนน
อันเตโรไฮนีเนต ฉลามขาวพันอึดประเทศฟินแลนด์
และนักมวยที่จะมาต่อกรด้วยเป็นนักมวยไทยจากประเทศออสเตรเลีย มีสถิติการชก 83 ครั้ง ชนะ 70 ครั้ง แพ้ 12 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง หมัดของเขาสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ทุกวินาที เจ้าของฉายาราชาหมัดสั่งชานอนคิง
ชานอนคิง ราชาหมัดสับประเทศออสเตรเลีย
กลับมาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คงจะสะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับคุณสามารถ
ครับผมบัวขาวต่อยแบบ
<laughs> เพราะว่าบัวขาวขึ้นชก
สะใจคนไทยฮะ
แต่ละครั้งนี่ออกอาวุธได้ภาษามวยก็บอกว่าอร่อยเหาะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงคนวัยไหนก็ตามครับต้องชมครับเรื่องของบัวขาวมาดูคู่นี้นะครับ ทางด้านของ ไฮนีเน่นะครับ ฉลามขาวพันอึดครับ อายุ 35 ปี 171 เซนติเมตร 70 กิโลกรัมครับ 80 ครั้งชนะ 60 แพ้ 18 เสมอ 2 ครับ เป็นลูกศิษย์ของผุดผาดน้อยวรวุฒินะครับ ซึ่งมาถอดมงคลให้ด้วยนะครับ
ครับผม แล้วคู่ต่อสู้นะครับ ชื่อชานอนคิงนะครับ ฉายาราชาหมัดสั่งนะครับ อายุ34ปีไล่เรียกเลยนะ34กับ35น้ำหนัก70กิโลนะครับ สถิติการชก83ครั้งชนะ70ครั้งแพ้12เสมอ1นะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีดนัยคงศรีแก้วนะครับ ต้องกราบขอบคุณพระท่านชาญชัยชัยรุ่งเรืองครับดร.บางออนเบญจาธิกุลครับ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รวมถึงแฟนๆหน้าจอช่อง 3นะครับทุกข้อความเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ในนามของสปอร์ตอาร์ตคุณนพพรวาทินต้องกราบขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ครับสำหรับอันเตโลไฮนีเน่นี่ พี่เลี้ยงนี่จะเป็นพุทธผาดน้อยวรวุฒินะครับ ยอดมวยรุ่นแรกๆของไทยเหมือนกันนะครับ ลูกศิษย์ลูกหามีทั่วโลกนะครับสำหรับพุทธผาดน้อย
ก็น่าจะเป็นยุคแรกๆของวงการมวยครับพี่หมูแท่งทองผุดผาดน้อยวรวุฒิไปเปิดยิมอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ
ไปเป็นนักมวยคนแรกฮะที่ไปเปิดตลาดมวยไทยอยู่ที่ฝรั่งเศสไปอยู่ฝรั่งเศสมา20กว่าปีนะฮะ จน มีลูกมีหลานแล้วถึงบินกลับมา
ครับ
บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับ
ถ้าพูดถึงผุดผาดน้อยต้องพูดถึง พี่ชีพครับ
คู่รักคู่แค้นกันครับ
วิชาน้อยพรทวี
และทุกวันนี้ก็ยังกินนอนอยู่ด้วยกันนะครับคู่นี้
ก็เคยไปโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับในมวยการกุศลวันนั้น มีพุทธล้อเหล็กเป็นกรรมการ
นักมวยฮะเวลาอยู่บนเวทีต่อยกันเอาเป็นเอาตายแต่ลงมาก็รักใคร่กันนะครับ ดูนักมวย ประเทศฟินแลนด์ไหว้ครูนะครับ ต่างชาติเนี่ยเขาพยายามจะเรียนไหว้ครูของคนไทยนะฮะ
นี่เป็นรอบแรกนะครับแฟนๆเดี๋ยว25 พฤศจิกายนเจอกันอีกครั้งหนึ่งคุณหยองลูกหยีครับ
ทางฟินแลนด์นี่มีหยองลูกหยีขึ้นมาถอดมงคลนะครับ
มาเต็มกราฟเต็มสูบเลยครับทีมงานของ นักมวยฝ่าย สีขาวนะครับไฮนีเน่
ขึ้นต้นมาก็
เอาละครับ
คู่นี้ก็น่าจะสนุกอีกคู่ครับโอ้โห
เขาบอกว่าเก่งนะครับคุณสามารถไซนอนคิง
ดูอาวุธรุนแรงนะครับ ทั้งหมัดทั้งอะไรดูยืนจ้องจ้องจิ้มตรงๆนะครับ
กระดูกนี่ใกล้เคียงกันครับ83โอ้ย บวกเลยครับ
มือตกเดี๋ยวเป็นเรื่องครับ ทางไฮนีเน่นี่ก็เป็นลูกศิษย์ของพุทธผาดน้อยนะครับพุทธผาดน้อยมาเป็นพี่เลี้ยง คิดว่าคงไม่น่าจะธรรมดา
อายุก็ไล่เลี่ยนะครับ34กับ35ซ้ายทั้งแถบซ้ายทั้งคู่ครับซ้ายดวลซ้ายซ้ายจิ้มซ้ายใครออกก่อนถึงก่อน
ดูทางแชนนอนคิงนะครับออกหมัดตรงๆ ฝรั่งนี่อายุ34 35นี่ไม่เยอะนะฮะเพราะเขามาฝึกมวยมาต่อยมวยตอนอายุเยอะแล้วครับไม่เหมือนกับคนไทย คนไทยเราต่อยมวยมาตั้งแต่ 7-8 ขวบ พออายุสัก26 27นี่ก็ถือว่ากระดูกมวยอายุมวยรุ่นปลายๆแล้วครับ แต่ฝรั่งนี่
โอ้ย แม่โดนซ้ายเต็มท้องครับเอาแล้วครับ เงื้อง่าราคาแพงไม่ได้ครับ หมัดมวยนี่ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับ กล้ากลัวกลัวเดี๋ยวก็โดนแข้ง โอ้โห ซ้าย เอาละครับ
ลักษณะของไฮนีเน่นี่แตกแล้วนะครับ
ไฮนีเน่
คิ้วขวาเลือดออกมาแล้วนะครับ
แม่ไว้เครา ดูไว้จรดูน่ากลัวเลยนะครับ อาวุธก็ไม่ธรรมดาแข้งซ้าย นี่ครับความมันของไทยไฟท์3ยก ย่นย่อเลยสนุกครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงมีอะไรใส่ใส่เข้าไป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 ใส่ไม่ใส่ซ้ายใส่ไม่ใส่ซ้าย
ไม่ใส่ไม่ใส่โดน
โอ้โห เกียร์หงายท้องหงายไส้ครับ
หมดยกแรกครับ
หมดยกแรก ก็สนุกสนานนะครับเรื่องของไทยไฟ